เมื่อวันอาทิตย์แม่อ้อมก็พาพี่ต้าไปตัด ไปตัดฟันด้วย แล้วก็ไปตัดขนด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อยามาสามขวดสามขวดนี้ก็คือ คือในบ้านแม่อ้อมอาจจะต้องมียาพกไว้ตลอด คือกระตุ้นลำไส้ ขับแก๊ส ยาขี้ลื่น แล้วก็ยาแก้ปวด แต่ยาแก้ปวดเนี่ยเผอิญแม่อ้อมมีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ซื้ออันนี้แม่อ้อมก็เลยซื้อมา คือต้องมีติดบ้านไว้ตลอด ขวดขวดขวดแค่นี้ขวดละสองร้อยนะคะ คือต้องซื้อติดบ้านไว้ตลอดเพราะว่า คือบางบางตัวเนี่ยถ้าเกิดมีอาการว่าอึเม็ดเล็กนะคะแม่อ้อมก็จะให้กินยาขี้ลื่น เพื่อขับอึออกมา ให้เม็ดใหญ่ขึ้นแล้วก็กลมขึ้น คือมันเป็นการเขาเรียกว่าเอ่อทำให้ เอ่ออึเนี่ยมันเดินสะดวกอะค่ะให้มันลื่นเดินสะดวกหมอเขาจะเรียกว่ายาขี้ลื่น ซึ่งมันจะทำให้กระต่ายเนี่ย ที่ท้องอืดอ่ะก็คือจะดีขึ้น เพราะว่าอย่างพี่ต้าเนี่ยแม่อ้อมจะต้องให้ประจำเลย ถ้าเกิดมีปัญหาว่าแม่อ้อมดูแล้วต้าไม่อืดหรือว่าต้าไม่กินเนี่ยแม่อ้อมจะให้กินยาขี้ลื่น แล้วก็ยาขับแก๊สแล้วก็เอ่อยาแก้ปวดยาแก้ปวดก่อนแล้วกระตุ้นลำไส้แม่อ้อมจะให้ทีหลัง เพราะว่าเฟนต้าเนี่ยจะเป็นค่อนข้างบ่อยมาก เพราะเขาเป็นกระต่ายที่แบบค่อนข้าง sensitive กับตัวอื่น แต่ว่าอย่างสมมุติว่าถ้าแม่อ้อมเห็น อี คิว นะคะอึเม็ดเล็กแม่อ้อมก็จะให้ อี คิว กินเหมือนกัน อี คิว เขาก็จะอึอึดีขึ้นหรือว่าจะเป็นมารุก็ดีนะคะ มารุตัวนู้นค่ะ ถ้าเกิดเขาอึเม็ดเล็กอ่ะแม่อ้อมก็จะให้เขากินเหมือนกัน เพราะว่าจะมีอยู่สามตัวที่อึไม่ค่อยปกติ แต่ถ้านินจาเนี่ยจะอึเม็ดใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะ คือใหญ่มากจนแม่อ้อมต้องมานั่งแคะอ่ะนะคะยูริเขาก็ปกติ ลาเต้กับ <coughs> หมูหวานเขาก็ปกติ สองตัวนี้เขาก็อึปกตินะคะ แล้วก็ก๋วยเจ๋งก็จะอึปกติ เจ๋งนี่เขาจะจะคือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลำไส้หรืออะไรเท่าไหร่เขาเขาจะเป็นของเขาอย่างนั้นจะมีปัญหาก็เรื่องตานะคะ แต่ถ้าต้าเนี่ยคือปัญหาเยอะมาก เป็นกระต่ายที่ปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเนื่องจากเขารู้มากเกินไปทำให้เขา ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆ แม่อ้อมต้องดูแลเขาเป็นพิเศษกว่าตัวอื่น ต้องพกยาไว้เลยค่ะ แล้วขนก็ต้องตัดฟันก็ต้องตัด คือขนเนี่ยยาวมาก ค่อนข้างยาวยาวแบบเยอะอ่ะ ก็เลยต้องตัดทุกเดือน แล้วก็ฟันต้องตัดทุกเดือนด้วยนะคะ ฟันเนี่ย ฟันนี่เขาเขาจะฟันฟันก็จะไม่สบกันไงคะ ฟันก็จะชนกัน ตอนนี้หมอกำลังพยายามดัดฟันหมอบอกแม่อ้อมว่าให้พาไป ช่วงนี้ให้พาไปสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเพื่อจะดัดฟัน ดัดฟันล่างนะคะ ให้ดัดฟันล่างเข้าไปข้างใน แต่ไม่ได้เหมือนคนที่ว่าใส่อะไรนะไม่ใช่นะคะ คือพยายามใช้วิธีตัดแล้วก็ดัดให้ฟันมันเข้าไปข้างใน ฟันล่างอะค่ะ ส่วนอาหารหลักของกระต่ายก็คือหญ้านะคะ แม่อ้อมอาจจะให้กินอาหารเม็ดน้อยค่ะ แต่ให้หญ้าเยอะ แต่หญ้าเนี่ยเขากินครึ่งทิ้งครึ่งสัดส่วนใหญ่ แล้วหญ้าเนี่ย บางชนิดเขาจะไม่กินด้วยซ้ำ บางชนิดนะคะคือเป็นทิโมธีเหมือนกันแต่ว่าถ้าก้านแข็งเขาก็จะไม่กินก็จะกินก้านนิ่ม คือพูดง่ายๆคือหญ้าเนี่ย เป็นหลักของกระต่ายนะคะถ้าเกิดหมาแมวกินหญ้าเป็นหลักก็ดีเหมือนกันนะคะมันจะได้ไม่ค่อยเปลืองเพราะว่าราคามันไม่แพงสักเท่าไหร่นะเพราะอาหารเม็ดมันแพง <laughs> วันก่อนเมื่อเมื่อวันก่อนแม่อ้อมก็ต้องซื้ออาหารเม็ดเพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย เอ่อของมันจะบางทีบางร้านมันปิดถ้าหมดกระทันหันเนี่ยเราก็จะไม่มีให้ลูกเรากิน ก็ เอ่อของน้องแมวก็หมดไปค่าอาหารเก้าร้อยค่าทรายอีกเจ็ดร้อยแปดสิบนะคะส่วนของคุณน้องต่ายก็แม่อ้อมหมด ค่ายากับค่าตัดฟันตัดขนไป พันเจ็ด ยังไม่รวมค่ารถอีกห้าร้อยสองเมื่อสองวันก่อนนี่แม่อ้อมจ่ายตังค์ไปเยอะมากสำหรับบรรดาลูกๆทั้งหลายนะคะปั๊มเงินไม่ทันค่ะขายของก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีอะไรมากมายนะคะของก็ขึ้นราคาและยังจะมีค่าใช้จ่ายเยอะอีกกับลูกๆแต่ก็ทำไงได้เนาะเลี้ยงเขาแล้วอะเนาะเราก็ต้องเลี้ยงเขาไปค่ะ กินครึ่งทิ้งครึ่งค่ะนี่นี่ของ อี คิว นะคะและแม่อ้อมอ่ะก็จะต้องเวลาชักถาดเนี่ยแม่อ้อมก็ต้องมาดูด้วยว่าคนไหนเนี่ยเออ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดยังไงแม่อ้อมก็ต้องมาคอยดูนะคะอย่าง อี คิว เนี่ยก็คือเขาอาจจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แต่ว่าอันนี้เขาเริ่มดีขึ้นแหละเพราะว่าแม่อ้อมให้อาหารเขาลดน้อยลงคือไม่ให้กินอาหารเยอะไงคะถ้ากินเยอะเกินไปก็จะทำให้อึเละอึพวงองุ่นค่อนข้างเยอะก็เลยให้หญ้าเยอะแต่ว่าคือ อี คิว เนี่ยชอบคุยทิ้งก็ส่วนใหญ่ก็คุยกันคุยทิ้งกันเยอะแต่ว่าอย่างอย่างมาอย่างอย่างเอ่ออันนี้ยูริค่ะยูริอึเขาจะเม็ดใหญ่แต่ว่าเขาจะชอบอึใส่ถ้วยแต่ อี คิว เนี่ยก็คือ ทิ้งของแม่ค่ะกินครึ่งทิ้งครึ่งค่ะบรรดาลูกๆแต่แม่อ้อมต้องคอยสังเกตอึลูกทุกถาดนะคะเพราะว่าแม่อ้อมชักทุกถาดก็คือต้องคอยดูว่าใครอึยังไงแต่อย่างของหมูหวานกับลาเต้เนี่ยแม่อ้อมก็จะรู้อยู่แล้วว่าสองตัวเนี่ยเขาอึเม็ดใหญ่ทั้งคู่แล้วก็ เขาค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าลาเต้แม่อ้อมต้องลดอาหารเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ต้องแยกถ้วยเพราะว่าลาเต้อึเละเหมือนกันค่ะถ้ากินอาหารเม็ดเยอะเกินไป